สวัสดีนะคะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะกลับมาเข้าสู่สถานการณ์ปกติของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ สองวันที่ผ่านมานะคะ เราได้ไปอยู่อีกหนึ่งสถานที่ที่เราไม่ได้ไปมานานมากเกือบสามปีนะคะ แต่วันนี้เรากลับมาอยู่ในสถานที่ที่เราคุ้นชิน นั่นก็คือห้องแคบๆของเรานั่นเองค่ะ จริงๆแล้ววันนี้เรายังไม่ได้เริ่มที่จะดัดจริต eating นะคะ แต่ด้วยด้วยความที่มันหิวแล้วมันก็ไม่มีรับประทานนะคะ เพราะว่ามาถึงอุดมสุขตอนประมาณเกือบสองทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นร้านค้าในตลาดหรือว่าร้านค้าริมทางเนี่ยสินค้ามันก็จะลดน้อยลงนะคะ และวันนี้ข้าวหอมมะลิของดิฉันก็หมด ดิฉันก็เลยต้องกินข้าวไรซ์เบอรี่นะคะ แล้วก็จะไม่มีอะไร ก็จะมีเป็น little cucumber วันนี้ก็จะกินข้าวกับน้ำพริก แล้วก็เป็นไข่เจียวอันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าระบบขับถ่ายค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะคะ บวกกับการปวดท้องอยู่นิดๆ น่าจะเหตุเกิดมาจากการ กินแกงหน่อไม้ หรือเปล่าบวกกับการกินข้าวที่ไม่ตรงเวลา และช่วงนี้จะเห็นได้ว่าเรารับประทานอาหารที่จะตามใจปากค่อนข้างที่จะละเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันก็จะต้องกลับเข้าสู่กระบวนการ ดัดจริต eating อย่างเป็นทางการ แต่ด้วยความที่วันนี้มันก็ยังไม่พร้อมนั่นแหละค่ะ เราต้องกินแบบปกติไปก่อน จริงๆเราก็ไม่อยากกลับไปดัดจริต eating แต่ด้วยความที่ สภาพร่างกายมันดูย่ำแย่บวกกับตอนที่มัน ขับถ่ายและมันท้องผูกมันค่อนข้างที่จะทรมาน นะคะ ก็เลยต้อง กลับมารักตัวแบบจริงจังแล้วแหละ เพราะมิฉะนั้น ถ้าเราปล่อยให้สภาพร่างกายเราเป็นแบบนี้ อนาคตมันต้องแย่มากๆกว่านี้แน่นอน เราจะมากินไข่เจียวก่อนนะคะ เราจะเริ่ม test product ก่อน ว่าไข่เจียวกับ กับซอสแม็กกี้ของเราเนี่ยมันจะเป็นรสชาติเช่นไร แต่ทางนี้เราก็จะไม่ได้ concern หรือว่าเป็นกังวลเรื่องของรสชาติ อุ๊ย สีมันเข้ากันมันเลยเป็นสีนิลกับสีเหลือง อร่อยอยู่ เราจะกินน้ำพริกนรกแค่นี้พอ เพราะน้ำพริกนรกมันค่อนข้างที่จะรสจัดจ้านนะคะ ช่วงนี้จะต้องงดทานอาหารรสเผ็ดก่อน เพราะไม่เช่นนั้นกระเพาะรั่วแน่ กินแค่นี้พอ เราจะกินผัก วันนี้เรามีผักอยู่สามชนิดนะคะ เพราะว่าเราแวะตลาด นี่เป็นอันนี้ด้วย มะเขือเปราะเริ่มที่จะแก่แล้ว อืม พอมันเผ็ดมันก็จะเผ็ดแบบซีซัด เผ็ดจนหนังหัวฟูหรือว่าคนหัวลุก กินอีกดีกว่า เป็นมะเขือเทศทอนะคะ รสชาติมันจะไม่ได้อร่อยมันจะกินยากนิดนึง มันอาจจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย เราก็เลยต้องบังคับตัวเองให้กินมะเขือเทศอันนี้ มะเขือเปราะอร่อยมาก เปรี้ยว อือหือ มันกินยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องกิน กินกับน้ำพริกเผาดีกว่า น้ำพริกเผาน่าจะตอบโจทย์กับสุขภาพร่างกายเราช่วงนี้มากที่สุด เนื่องจากน้ำพริกเผามันเป็นน้ำพริกที่รสชาติไม่ได้จัดจ้านมาก แต่กินเยอะมันก็เลี่ยน อืม เราจะกินแบบพร้อมมะเขือเทศด้วยนะคะ รู้สึกว่า สีมันเข้ากันมาก ข้าวสีนิล มะเขือเทศสีแดง ไข่สีเหลือง แล้วก็เป็นอันนี้สีเขียว เรารู้สึกว่ามันเป็น โทนสีที่มันไปด้วยกันได้ดี กินแล้วรู้สึกเจริญอาหารมากเลย หลังจากที่อยากควบคุมน้ำหนัก แต่กลับรู้สึกว่าเป็นการกระตุ้นให้แบบอยากอาหารมากขึ้น วันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะนอนสักกี่โมงนะคะ จริงๆอยากจะนอนตั้งแต่ตอนนี้เพราะพรุ่งนี้ต้องเปิดร้านตั้งแต่เช้า แต่ด้วยความที่ตอนเดินทางมาหลับบนรถตลอดทาง ก็ต้องลุ้นกันต่อไป รีบกินดีกว่า ยิ่งกินช้ายิ่งได้พักผ่อนช้า มะเขือแก่เราก็จะทำแต่เปลือกนะคะ อันนี้ได้อยู่ อืม อิ่มแล้วขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ